อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์นะคะ เด็กๆทุกคน วันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับการเรียนออนไลน์นะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนวิชาเสริมประสบการณ์กันนะคะ ก่อนอื่นเลยให้เด็กๆนะคะ หยิบหนังสือเรียนรู้ตัวเด็กขึ้นมานะคะ พร้อมทั้งหยิบดินสอและยางลบขึ้นมาด้วยนะคะ เด็กๆหยิบขึ้นมาหรือยังคะ ถ้าเด็กๆหยิบขึ้นมาแล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เปิดไปเลยนะคะ หน้าที่ 34 นะคะ หน้าที่ 34 นะคะ เด็กๆเปิดหรือยังคะ ถ้าเปิดแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนนะคะ เด็กดีเห็นใจผู้อื่นนะคะ เด็กดีเห็นใจผู้อื่นนะคะ ทีนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ เด็กดีเห็นใจและเข้าใจผู้อื่นนะคะ เวลาที่นะคะ เวลาที่เพื่อนๆนะคะ ไม่ได้ตั้งใจนะคะ ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำเรานะ ให้เราเจ็บนะคะ หรือว่าเพื่อนยืมยางลบเราไปแล้วเพื่อนทำหาย หรือเพื่อนยืมดินสอเราไปแล้วทำให้ดินสอเราชำรุดนะคะ เด็กๆต้องรู้จักเห็นอกเห็นใจเพื่อนนะคะ เพราะว่าบางทีนะคะเพื่อนๆไม่ได้ตั้งใจนะคะ ที่จะทำให้ยางลบหนูหาย หรือว่าดินสอหนูชำรุดนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ให้หนูนะคะเข้าใจนะคะ แล้วก็เห็นอกเห็นใจผู้อื่นด้วยนะคะนะ อย่าเพิ่งไปโมโหใส่เพื่อนนะคะ ฟังเหตุผลเพื่อนก่อนนะ ทีนี้นะคะ ให้เด็กๆคัดตามรอยเส้นประตรงนี้นะคะ คัดตามรอยเส้นประนะคะ เด็กดีเข้าใจผู้อื่นนะคะ เด็กดีเข้าใจเห็นใจผู้อื่นนะคะ นะ ให้คัดตรงนี้นะคะ ให้สวยๆนะ ให้สวยๆนะคะ เด็กๆ เด็กๆไม่ต้องรีบนะคะนะ ไม่ต้องรีบนะคะ ทีนี้เรามาดูด้านล่างตรงนี้นะคะ ให้เด็กๆนะคะ เขียนตัวเลข1ถึง4นะคะ ลงในวงกลมนะคะ ลงในวงกลมของภาพตามลำดับเหตุการณ์นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้ฟัง แล้วให้เด็กๆนะคะ เรียงลำดับภาพนะคะ เลข1เลข2เลข3และเลข4ตามลำดับนะคะ โดยให้เขียนตัวเลขนะคะ1 2 3 4ลงในวงกลมนะคะ วงกลมก็คือตรงนี้นะคะ เด็กๆนะ เดี๋ยวเรามาดูกันภาพแรกนะคะ ภาพแรกนะ ภาพแรก อุ๊ย หุ่นยนต์ของพี่พังแล้วนะคะ พังนะคะ ตรงนี้นะ ต่อมาภาพที่2นะคะ ไม่เป็นไรนะ เรามาช่วยกันซ่อมจ้า เรามาช่วยกันซ่อม ทีนี้ตรงนี้นะคะ ภาพที่3เป็นอะไรครับฟ้าใส และภาพสุดท้าย ฟ้าใสทำหุ่นยนต์ของพี่พังค่ะ ทีนี้นะคะ 4 ภาพนี้นะคะ ให้เด็กๆนะคะ เขียนนะคะตามลำดับนะคะว่าอันไหนน่าจะเกิดขึ้นก่อนนะคะ อันแรกอุ๊ยหุ่นยนต์ของพี่ซันพังแล้วนะคะ ภาพที่2ไม่เป็นไรนะ เรามาช่วยกันซ่อมจ้ะ ภาพที่3นะคะ เป็นอะไรครับฟ้าใส ภาพที่4ฟ้าใสทำหุ่นยนต์ของพี่พังค่ะ ตรงนี้นะคะ อันแรกเลยนะคะ ภาพแรกนะคะ เด็กๆคิดว่าอันไหนที่จะเป็นเหตุการณ์อันแรกเลยนะคะ เด็กๆดูสิคะ ภาพที่1 ภาพที่2 ภาพที่3 หรือภาพที่4ภาพนี้นะคะ อุ๊ย หุ่นยนต์ของพี่ พังแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่นะ ของพี่พังซะแล้วตรงนี้นะคะอันนี้คือ หมายเลข1นะคะ อันนี้คือหมายเลข1นะคะ พอหมายเลข2นะคะ หมายเลข2ก็คือเป็นอะไรครับฟ้าใส พี่ผู้ชายคนนี้ก็เดินมาถามฟ้าใสว่าเป็นอะไรครับฟ้าใส ก็เด็กๆก็เขียนหมายเลข2ลงไปนะคะ ภาพนี้หมายเลข1นะคะ ภาพนี้หมายเลข2นะ ต่อมา ฟ้าใสทำหุ่นยนต์ของพี่พังค่ะ พอพี่ถามเสร็จแล้ว ฟ้าใสก็ตอบว่าฟ้าใสทำหุ่นยนต์ของพี่พังค่ะ แสดงว่าภาพอันนี้นะคะ คือหมายเลข3นะคะ และหมายเลข4ก็คือไม่เป็นไรนะนะคะ ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรนะ เรามาช่วยกันซ่อมจ้ะ เรามาช่วยกันซ่อมจ้ะ อันนี้นะคะก็คือหมายเลข4นะคะ อันนี้คือหมายเลข4นั่นเองนะ ทีนี้นะคะพอเด็กๆนะคะทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ่ายภาพมาให้คุณครูด้วยนะคะ ถ่ายภาพมาให้คุณครูด้วยนะคะ แบบฝึกหัดนะคุณครูขอย้ำอีกหนึ่งครั้งนะคะ อันนี้ให้คัดตามรอยเส้นประนะคะ และตรงนี้นะคะคือหมายเลข1หมายเลข2หมายเลข3และหมายเลข4พอเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆเปิดไปนะคะ เปิดมาหน้านี้นะคะ มีสติควบคุมอารมณ์นะคะ มีสติควบคุมอารมณ์นะคะ เวลาที่เราโกรธนะคะ เวลาที่เราโกรธเพื่อนนะคะ หรือว่าโกรธใครก็แล้วแต่นะคะ เราจะต้องมีสตินะคะ แล้วเราก็จะต้องควบคุมอารมณ์ของตนเองนะคะ ควบคุมอารมณ์ของตนเองนะคะ พอเราควบคุมอารมณ์ของตนเองแล้วนะคะ เราก็จะต้องรู้จักให้อภัยนะคะ เพราะบางครั้งนะคะ คนที่เขามาโดนเรามาทำเรานะคะ เขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจนะคะ เขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะต้องรู้จักให้อภัยเขานะคะนะ ทีนี้ให้เด็กๆนะคะดูภาพตรงนี้นะคะดูภาพ ตรงนี้นะคะอันนี้นะคะหน้าสีแดงๆคืออารมณ์โกรธนั่นเองนะคะโกรธส่วนสีเขียวคือให้อภัยนะคะให้อภัยคือเราก็จะต้องยิ้มนะคะยิ้มนะคะนะอันนี้นะคะให้เด็กๆคัดตามรอยเส้นประนะคะคัดตามรอยเส้นประตรงนี้นะคะโกรธนะคะและให้อภัยนะคะโกรธและให้อภัยนะคะ พอเราทำเสร็จตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆมาดูนะคะจะมีภาพใบหน้านะคะจะมีภาพใบหน้า หลากหลายอารมณ์นะคะให้เด็กๆสังเกตภาพใบหน้าจากด้านบน ด้านบนก็คือโกรธพอเราโกรธแล้วเราก็จะต้องให้อภัยนะคะโกรธแล้วเราจะต้องให้อภัย นะคะ พอเสร็จแล้วนะคะเด็กๆดูแล้วนะคะโกรธและให้อภัยจากนั้นให้เด็กๆวงนะคะรอบใบหน้าคู่ที่เหมือนกับด้านบนนะคะ นะตามแนวนอนนะคะเด็กๆตามแนวนอนอย่างเช่นเขายกตัวอย่างมาให้เขาทำตัวอย่างมาให้ดูนะคะอย่างเช่นโกรธและ ให้อภัยแบบนี้นะคะเด็กๆก็วงกลมนะคะสองภาพเลยนะคะแบบนี้นะคะ ก็ทำตัวอย่างมาให้ดูแล้วนะคะล้อมรอบเลยนะคะตามแนวนอนนะคะทีนี้นะคะอีก3แถวให้เด็กๆดูนะคะเอาหน้าโกรธกับให้อภัยนะคะอยู่คู่กันแล้ววงกลมนะคะคู่กันนะคะเด็กๆเขามีตัวอย่างมาให้ดูนะคะคุณครูขอย้ำนะคะบางคนนะคะอาจจะวงมาอันนี้1วงอันนี้1วงแบบนี้ไม่ใช่นะคะเด็กๆต้องวงนะคะให้อยู่ในวงกลมเดียวกันแบบนี้นะคะ มีอีก3ข้อนะคะเดี๋ยวคุณครูจะ ให้เด็กๆนะคะลองทำนะคะฝึกทำฝึกสังเกตนะคะคุณครูเชื่อว่าเด็กๆของคุณครูทำได้แน่นอนนะคะเด็กๆเก่งนะคะนะคะขอให้เด็กๆตั้งใจนะคะตั้งใจเรียนออนไลน์ตั้งใจ ทำแบบฝึกหัดนะคะนะคะเด็กๆก่อนที่เราจะจากกันไปนะคะคุณครูก็ขอให้เด็กๆนะคะรักษาสุขภาพเช่นเคยนะคะ ดูแลนะคะใส่แมสนะคะแล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะคะไม่จำเป็นอย่าออกจากบ้านนะคะให้อยู่ที่บ้าน นะคะแล้วเรากลับมาพบกันใหม่นะคะนะ ในคลิปถัดไปนะคะและเด็กๆนะคะอย่าลืมนะคะ ถ่ายภาพนะคะถ่ายภาพมาให้คุณครูด้วยนะคะแบบฝึกหัดของเด็กๆนะคะถ่ายภาพมาให้คุณครูด้วยนะแล้วขอให้เด็กๆนะคะอัดคลิปมานะคะมาเล่าเหตุการณ์นะคะที่ เด็กๆนะคะ โกรธเพื่อนและให้อภัยเพื่อนนะคะพอเด็กๆโกรธแล้วก็ เด็กเหตุการณ์อะไรที่ทำให้เด็กๆโกรธนะคะเหตุการณ์ไหนที่เด็กๆโกรธนะคะแล้วก็เด็กๆให้อภัยนะคะนะลองมาเล่าให้คุณครูฟังหน่อยนะคะแล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปวันนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์